ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะ คุณครูให้เรียนออนไลน์ก่อนนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เรามาทบทวนเรื่องของคำนามก่อนนะคะ ค่ะ คำนามคือคำสำหรับเรียกชื่อคน พืช สัตว์ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ต่างๆ รวมทั้งสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ทั้งเป็นรูปธรรมและนามธรรม ในชั้นป .หก เราจะแบ่งเป็น ห้า ชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือคำนามสามัญ สอง คำนามวิสามัญ สาม คำลักษณะนาม สี่ คำนามรวมหมู่หรือว่าสมุหนามนะคะ และห้า คำอาการนามค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของคำนามสามัญก่อนนะคะ คำนามสามัญเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำนามไม่ชี้เฉพาะ ก็คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ โดยไม่เจาะจงนะคะ คือมีมากกว่าหนึ่ง เช่น คุณพ่อ ลิง กล้วย ตลาด ชิงช้า สนาม วิศวกร ม้าลาย ไมโครเวฟ โรงเรียน และอีกมากมายนะคะ ทีนี้เรียนมาดูตัวอย่างตามรูปภาพนะคะ รูปที่หนึ่ง ลิงชอบกินกล้วยนะคะ นักเรียนดูตัวหนังสือสีสีสีแดงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคำนามไม่ชี้เฉพาะ ภาพที่สองค่ะ คุณพ่อไปจ่ายตลาดนะคะคุณพ่อกับคำว่าตลาด เป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ และรูปภาพที่สามเด็กๆกำลังไขว่ชิงช้าอยู่ในสนาม ดูตัวหนังสือสีแดงๆนะคะ จะมีคำว่าเด็กๆ ชิงช้า แล้วก็คำว่าสนามนะ ทั้งหมดนี้เป็นคำนามไม่ชี้เฉพาะหรือว่าคำนามสามัญค่ะ ค่ะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของคำนามสามัญไปแล้วนะคะครูมีใบงานง่าย ๆนะคะสำหรับการเปิดเทอมในวันแรกนะคะคำนามสามัญหรือว่าคำนามไม่ชี้เฉพาะนักเรียนดูรูปภาพนะคะได้นำคำต่างๆนะคะ ที่ครูกำหนดให้มาเติมลงในรูปภาพนะคะ แค่นี้พอค่ะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ